กว่าเก่าเด้อสองพันสี่นี่เนาะ <laughs> เจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องซาลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องฟังไทยคือเก่าเด้อมื้อนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกับสองสาวลาคือเก่าพี่น้อง วันนี้สลาสิพาพี่น้องมาผูกแขนหลานน้อยพี่น้องพิธีสู่ขวัญหลานน้อยอาลินนาเนาะพี่น้อง เพิ่นอันนี้เป็นสาวแหละแต่ว่าสิมาผูกแขนพร้อมกับอ่าผูกแขนพ่อแม่เนาะหรือว่าคู่สมรสใหม่แล้วก็ผูกแขนหลานน้อยนำเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็หลานน้อยนุ่งกระโปรงอยู่พี่น้อง ก็เต้นพิธียามเช้าก็คือผูกแขนเนาะพี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นพิธีผูกแขนพาขวัญสังประมาณนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมา อ่าเบิ่งพิธีงานสู่ขวัญหลานน้อยเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้องมาเหยาะย้อนนำกันวันนี้พี่น้องคลิปวันนี้ก็สิพาพี่น้องไป อ่ากินข้าวกินน้ำหรือว่าไปเต้นรำวงนำกันเนาะคลิปวันนี้ก็ได้พี่น้องบ่ได้มีหยังหลายหลายลวงพี่น้องสิพาพี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกันนี่แหละพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องกะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีว่าซั่นก็เลยมาผูกแขนหลานน้อยเนาะพี่น้องหลานน้อยอาลินนาพี่น้องเนาะเพิ่นได้เป็นสาวแล้วก็เลยสิมาบาสีสู่ขวัญให้เพิ่นเนาะพี่น้องให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนี่แหละพี่น้องต้อนรับปีใหม่ลาวเนาะพี่น้องหรือว่าสงกรานต์นั่นเองใกล้สิฮอดแล้วเพราะว่าอันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ห้าของเดือนเมษาเนาะพี่น้อง นี่เฮาสิพาพี่น้องมา กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้พี่น้องมาเยาะย้อนนำกันเนาะจังหวะสาละวันว่าซ่าน นี่ พาพี่น้องมารับประทานอาหารเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมื้อนี้แบบมันมีการสับสนแน่เนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องการเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมื้อนี้ก็สิมี อ่าบ่ได้กินงัวหรือว่ากินหยังพี่น้องมื้อนี้กินหมูเนาะพี่น้องนี่จะสิมีต้มจืดแล้วก็ปิ้งแล้วก็เฮ็ดก้อยนำเนาะพี่น้องมีแต่เท่านี้เด้ออาหารมื้อนี้พี่น้องจะสิมีแขกรับเชิญ จากอ่า เวียดนามเนาะเพราะว่า อ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกนำคนเวียดอิสังหั้นนะก็เลยว่าได้เชิญเพิ่นมา อันร่วม ร่วมงานนำกันเล็กน้อยพี่น้องตอนนี้ก็พากันฟ้อนรำวงเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเริ่มเซเริ่มเมาแล้วว่าซั่นเพราะว่าเริ่มแบบงานมันเริ่มแล้วเด้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีการจัดงานฟ้อนรำวงรำวงกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องลาเองก็มาช้าพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเวียกตอนเช้าแล้วหั้นนะเฮ็ดเวียกยามเช้าหั้นแหล้วมาซอยเวียกซอยงานแต่เช้าๆพี่น้องมากะเลยเมื่ออาบน้ำพี่น้องก็เลยบ่ทันเห็นตอนที่เขาหลบเจ้าบ่าวเจ้าสาวฟ้อนซะบ่นี้นะเพราะว่างานมื้อนี้ก็เทิงเป็นการ จัดงานดองเล็กน้อยแล้วก็เป็นงานผูกแขนหลานน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยร่วมงานเป็น งานสมรสใหม่เลยซะมื้อนี้ค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็สิพาพี่น้องมาม่วนนำซื่นนำกันเด้อพี่น้องไปกันเลย
ละวันต้องวีวอนนอนฝันถึงบันบ่อนตอนโยลง งานบุญเดือนสี่ไปห่วมบึงตีลำวงต้องได้โยกขึ้นโยลง กับสาวนาปงถิ่นสาละวัน อ่ะเกี่ยวในเด้อเกี่ยวในเด้อทำจะผ่าไฟซ้ายมาเด้อเอออ่อนๆแน่
จะมาไปสายออนขนาดเลย
วัยรุ่นในพอนก่อนตี
ฮะ เป็น จังหวะ จังหวะ จังหวะกวนตีนขนาด
ปิ้งไก่หน้าปงแก้มกับเหล้าขาวเมืองคง เมาแล้วก็งงสาวพร้อมลำวงสาละวัน เป็นกันเองสาวว่าอยาก สาวรักจริงมีสื่อแสง ดาว
นี่
พ่อแม่คอยจดหมายน้อยก็บ่มีผู้ดีดีว่าเจ้านี้นำมาเอาหัวใจอายมันพระเจ้าเจ้า นี่น้ำเบาขาวขาวก็บ่เห็น
ครับช่วย โอเค นี่นี่โอเคเอามอบให้เจ้าของบดี
เป็นมือกลองเป็นมือ
เอามาเชิญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มองหาควันยืนทุกวันคืนหัวใจจุกตรง คิดถึงสาวท่าพนมคิดถึงตาคมเหลือจากพนา ก่อนเคยผูกพัน ร่วมกันครั้งหนึ่งผ่านมา เข้าไป ในงานบูชา นมัสการอยู่ท่าพนม ก็เริ่มวิวายหัวใจคะนิ่งบ่เศร้า
หนึ่ง หนึ่ง
คิดถึงใบหน้าดอกเยา
สายตูด
คิดถึงภาพเก่าเราเคยสูดสม
สายตูด สายตูด
คิดตอบเขาหลัง เมื่อครั้ง
เอาแค่คนไทย
เราเคยเที่ยวชม
ยกมาตี
คิดถึงหน้าตากลมๆในธาตุพนมในคืนวันเพ็ญ ยืนอยู่แคมของเลี้ยวมองไปภาคฝั่งขวา
ใครอาจารย์ยอมเต้นละ
หัวใจอ้ายนั่งหัว คิดถึงดอกบัวโดยความบ้านเมือง อย จะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัว
มันเลยแม่ยอดยิง ไปบอสิพาไปซิงประเต็นสติงไปเลยแก้วตาประเต็นสติงไปเลยแก้วตา สุดดอกลำดวนดอกพักงามเดือนห้า เพียงบอกว่าหักอายมาสิพาการดาไปทุกแห่งทุกคนสิพาหน้ามนไปเที่ยวทุ่งนาโน พอแต่นอนนางน้องสาวคนงามมีใจตะเคียงเสเผอวิถียินดีหับเลียง หับเลียงไอ้หับเลียงหับเลียงสะทองโทสัวสิวัตดอกตานีนานอนนักนา นีนานอนนักนา วาสนาโซเฟอร์สิโล เอาเกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อ มาเที่ยวสมสวาชมดอกลำดวนดอกพะงามเดือนห้า เพียงบอกว่าหักอายมา สิพาการดาไปทุกแห่งทุกคนสิพาหน้ามนไปเที่ยวทุ่งนาดอ ว่าแต่นอนนางน้องสาวคนงามมีใจทักเขียนสเปอร์วิธียินดีหับเลียง หับเลียงไอ้หับเลียงหับเลียงสะทองโทสัวสิวัตดอกตานีนานอนนักนา
กระบาลองช่วงเวอร์
นีนานอนนักนา วาสนา
Cô gái Hà Nội ôi em đẹp lắm, anh vui em lắm, em đẹp lắm giống như hoa sen. Anh vào Hà Nội không tiếng để mà làm quen, để cho hoa sen kết nghĩa với của chăm pa. Anh đang tìm hiểu tìm người yêu gặp nhiều khó khăn, sợ em không thích người thủ đô Viêng Chăn, anh cũng xứng đáng làm người yêu em. Tiếng Việt chưa giỏi, giọng nói vẫn còn chưa hay, nhưng trái tim anh sẽ đàn em gái sẽ cùng yêu ai ngoài xa em nữa. Có nhớ không tối hôm qua ta đã gặp nhau, đừng quên nhé tối hôm sau gặp nhau lần nữa. Đừng từ chối dù sáng trời nắng trời mưa, một lần nữa anh em ta sẽ lại gặp nhau.
ເອີ ງົງ
Xin chúc mừng các anh công ty Thaco nhá. Song lao nhá có năm hai nghìn hai mươi bốn thành công trong cuộc sống, thành công trong à, à, việc.
เขาพอ
Anh đang tìm hiểu tìm người yêu gặp nhiều khó khăn, sợ em không thích người thủ đô Viêng Chăn, dịu dàng làm người yêu em. Tiếng Việt chưa giỏi, giọng nói vẫn còn chưa hay, nhưng trái tim anh sẽ tan em gái, sẽ không yêu ai ngoài xa em nữa. Có nhớ không tối hôm qua ta đã gặp nhau, đừng quên nhé tối hôm sau gặp nhau những đường hương.
บอเล็บได้บ่เงาพร
Dù rằng trời nắng trời mưa,
ไอคิว
một lần nữa anh em ta sẽ lại gặp nhau.
ไอคิว โอ้ย
Ok, xin cảm ơn, xin lỗi tất cả mọi người.
กูได้จะเข้าพร
Còn còn hai bài nữa nhá.
แรงดันแรงดันนั่นแหละ
Ok. Xin chúc các anh nhà công ty Thaco trăm năm hạnh phúc.
ไอ้เราดังคติ
Mắc ngóng trên rừng Trường Sơn,
ดันกัน
hai đứa ở hai đầu xa thầm.
บ่ดันกันเต้น
Qua chân mùa này đẹp lắm, Trường Sơn Đông nhớ Trường Sơn Tây, Trường Sơn Đông nhớ Trường Sơn Tây. Trường Sơn Tây anh nghĩ thương em, thương em bên ấy mưa nhiều con đường mà gánh gắng, mỗi bay xa cho dài bàn tay áo hết sau rồi em có lại măng không? Wow! Còn em tay anh mùa đông nước khe cạn có bay lẹt đá, biết còn anh say miền đất mà chắc em lo được chân bác thù. Anh lên xe chơi đồ cơn mưa.
Gạt nước xua đi nỗi nhớ, em xuống đôi đang về sự xưa cay đắng cay gạt muối riêng tư. Từ nơi em đã sang bên nơi anh, những mình buồn với nhau sân tuyệt phương, như tình yêu nơi lời vô tận là đông Trường Sơn nơi tay Trường Sơn. Mắc ngốc trên lưng Trường Sơn, hai đứa ở hai đầu xa thẳm, đường ra chân này đẹp lắm Trường Sơn Đông nhớ Trường Sơn Tây.
เต้นตี
Trường Sơn Tây anh đi thương em, thương em bên ấy mưa nhiều con đường đánh cao.
ไป กาแฟกระบอก อ๋ออางาสะเพงกี่เจ้ากี่อ่ะ นี่ โอเคแล้วก็นอนเต็นท์ด้วยกันนะ
Ngày hôm nay em đi trong mưa, thế nhưng lại quên tìm không có cửa để cho mưa lăn lại.